พี่จะไปให้
อะไรคะพี่นี่ถิ่นหนู พี่จะมาปงมาเปย์อะไรหนูเนี่ยสายเปย์ของจริง ถิ่นหนูค่ะพี่ที่เนี่ย
น้องครับ
ใช่ค่ะ มันหมดยุคผู้ชายเปย์แล้วนะคะ
ใช่พี่เพราะว่าคติสาวยุคใหม่อ่ะ ไม่สวยแต่โอนไวถ้าไม่ถูกใจโอนเพิ่มค่ะ
อะไร อะไรนะคะน้อง
พวกพี่เนี่ยเป็นเสือมาก่อนนะน้อง
พวกพี่อะแค่เสือ แต่พวกหนูอะกระตั้ว แทงเสือยับมิดด้ามเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็กระตั้วแทงเสือเหรอน้องแหม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์มึงบอกให้กูเข้าไป บอกจะเข้าคู่ มึงบอกว่ามึงจะเป็นเสืออะไรกูเป็นกระตั้ว อ้าวหน้าเหลือเข้าคนเดียวเลย เฮ้ยตั้งใจทำร้ายกันนี่หว่าบ้าปะเนี่ยกูยืนเฝ้าแกนกูไม่ไปไหนหรอกวันนี้ ปลอดภัยที่สุด